ด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ในรายการ ในรายการ Thunder Golden นะครับผม เออเจอ โอเค วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Bullet Force นะฮะ เป็นเกมที่ผมชอบมากนะ อันนี้คือเล่นคนเดียวนะ ส่วนเจ้าซิตี้นะโอเคก็ ไปไปดูกันเลยนะครับผมว่า จะขอ cast แบบ ขออนุญาต cast แบบ โอ พี แซด ที วี แล้วกันครับผมโกครับสวัสดีท่านผู้ชม ท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมใน โอ พี แซด ที วี นะครับผมโอเคก็บ๊ายบาย ผมชอบ โอ พี แซด นะมันตลกดี ถ้าเสียงไม่เหมือนก็ไม่เป็นไรนะ ยังไงก็ไม่ได้อยากทำให้เสียงมันเหมือนขนาดนั้น โอ้เชิดอะไรกันเนี่ย ไม่ โอ้ my god แบบนี้ก็หลุดนะฮะ โอเค ผมไม่มีกระตังอะไรเลยนะ มีกระตังแค่นิดเดียวเอง ก็มันก็เป็นนี่ อันนี้สีที่ผมชอบชอบที่สุดก็คือนี่นี่ ก็โอเคครับ เป็นยังไงไปดูกันเลยครับ ขอตัดนะฮะ โอเคครับผมก็ขอ ก็ขอมาต่อกันเลยนะครับผม ขี่ก็นิ่งได้ เดินได้วิ่งได้เปลี่ยนกระสุนได้เปลี่ยนปืนได้นะ ย่องได้นะเล็งได้กระโดดได้นะครับผมโอเคก็ทำได้ทุกเกียแทบจะทุกอย่าง ก็เนี่ยตรงที่ผมชอบ อีอีอีแต่ปืนนี้กูไม่เอากูเอาปืนแน่อ่าอ่า เฮ้ยช่วงนี้ผมเป็นไข้นะ โอ้ เราขอพักเลือดก่อน อ่ะ ไปไกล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  เอ เค เยี่ยมนะ ตรงนู้นมันมีดาบมันมีดาบ มีดาบ มีดาบ โอปืนกาก มันด่าผ่านไปแล้วนะต่อไปก็เป็นเนินตรงนู้นนะเดี๋ยวขอไปตรงนู้นนะ อยู่ส่วนลึกกว่านี้ โอเค เออ นะตัวแมวดิกู มันวางระเบิดใส่ใครวะ อยากรู้ว่า ผ่านไป อุ้ยตรงนู้นตรงนู้นอีก อย่าไปบอกคนอื่นเขามันไม่ดีนะตัวเอง โอเคไป โอเคตรงนู้นหน่อย จะฆ่าทุกคนนะ มันรู้ได้ไงเนี่ยว่าเรามาตรงนี้อ่ะคือ มันโหดเกินไปไหม โอเค โอ้ปืนอะไรวะ เออไม่เอา ฟาร์มาเนี่ยแหละดีสุดละ ไม่ถึงรุ่นนะรุ่นรุ่น โอเคครับเราก็กลับครับโดยทางนี้ เราจะเอาฟาร์มาไปเนี่ยแหละ เราขอเคลียร์เลยก่อน ที่ตรงเคลียร์แล้วไม่เป็นไร ไปไปตรงกลางเลย ต้องลงเลี้ยวละไปเลย ตรงกลางขอเดินธรรมดา งอ ช่วงนี้ก็ อาจจะฝืดๆไปหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมเป็นไข้นะต้องเห็นใจด้วย ไหนๆมันก็มา โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว บอกว่าใจเย็น ตรงนี้แหละ ขอปาระเบิดก่อน เพื่อความแน่ใจในการทำงาน เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โดนหนักไปไหน ใจเย็น โอ้โอ้จบแล้วนะ ยูฮู จบแล้วเว้ย จบแล้วนะครับผม โอเคครับ สำหรับใคร ที่ชอบนะครับผม โอเคก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ